สวัสดีครับ ที่เรามาเราก็เจอลุงถั่วพอดีครับ แกมาหว่านปลาชะโด มาหาลูกชะโดครับมาดูชะโดครับเนี่ย มาดูใกล้ๆ เรือแกยืนหว่านได้ครับ หว่านกี่เที่ยวแล้วลุง เพิ่งจะมาแล้วเจอยังลูกชะคอกอะแม่ชะคอกอะ เนี่ย นั่งไปได้ยังไงครับเรือเนี่ย ถามเรือแกเรืออะไรครับแกบอกเรือโลงผีครับ เนี่ย เนี่ยเขาพายอย่างเงี้ยผมพายไม่เป็นสักทีเนี่ยเรือเนี่ยดูลุงแกพายครับ ผมพยายามทำแล้ว ไม่ได้ครับเนี่ยแกใช้มือเดียว เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าหลังเดินเข้าตัวเข้าหาตัว เนี่ย เราพยายามทำหลายเที่ยว ไม่ประสบความสำเร็จสักทีครับไม่เป็นสักทีครับ เราก็ซ้ายขวาซ้ายขวาครับเนี่ยใช้มือเดียวครับ ดูแกนั่งเรือครับนั่งได้ยังไงครับเนี่ย หว่านแหด้วยครับไม่ใช่นั่งธรรมดาครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้องครับ มีผู้ชมมาดูเหมือนกันครับเนี่ยลุงโด่งเสียนปลายคนครับ ครับลูกโด่งลูกโด่ง อ่ะเห็นไหม เขาพวกกันครับ นั่นนะเห็นฝูงแล้วครับไปดูไปดูครับ ครับเป็นฟองเลยครับ นู่นครับนู่นนู่นนู่น อ่าไม่มีทางเข้าครับ ลุยปากนี้แล้วกัน มาครับ โอ้ นู่นครับหวานแล้วครับ ทันไหมลุง เอาแล้วแช่ไว้ป่ะน่ะ ฟองปลาอะไรปลาปลานิลหรือปลาชะโด ไอโด โอ้โห แหแหกี่ปากกะลุงน่ะ อ๋อมาสองปาก น่ะก็ยืนหวานได้ครับนะ ผมแค่ขึ้นไปนั่งผมก็ล้มแล้วครับแล้วคว่ำแล้วครับเรือ ลงถั่วครับลงถั่ว ครับ อ่าแกบอกน้ำตื้นแค่ไม้พายครับ ประมาณสัก ความลึกนะครับแค่เม็ดเดียว ครับ นี่ฮะ เกี่ยวกันหมดแล้วครับ ละแวกนี้ครับเนี่ยหมดแล้วครับเกี่ยวหมดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูทางอื่นต่อครับแกแกต้องที่ไม่สามารถอยู่ถ่ายได้ว่าแกต้องแช่ไว้ประมาณเป็นชั่วโมงครับ ถ้ามันอยู่ครับให้ปลามันอ่อนครับหมดแรงครับ อันนั้นก็แกจะ ถ้าปลายังอยู่ในข่ายครับ เนี่ย จับขึ้นมาอีกผืนแล้วอีกปากแล้วครับแห ก็คือต้องแช่ไว้เป็นชั่วโมงครับ เพราะเมื่อวานแกบอกว่า แกแช่ไว้ชั่วโมงกว่าแล้วแกไปแล้วมัน มันดิ้นขาดนะครับทะลุเลยครับข่ายไอ้แหแกขาดเลยฮะ นี่ต้องแช่ไว้นานกว่าเดิมครับ โอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ